ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับ เช้าๆ นะครับ ก็จะพามาเห็นแล้วก็มาดูคางคก คางคกตัว มันก็คางคกเลยครับ คางคกทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าเป็นคางคกตัวใหญ่กับคางคกตัวเล็ก ส่วนตัวใหญ่เขาจะเรียกว่าคางคกอะไรวะ จงโคร่งครับ จงโคร่ง แล้วก็ตัวเล็กก็คือคางคกธรรมดาที่เราเห็นกันบ่อยๆ แถวๆ บ้านนะครับ แต่นี่เป็นคางคกยักษ์ คางคกอะไรเขาเรียก เหมือนกับเรื่องจากวงเรื่องอะไรนะ เรื่องอุทัยเทวีหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยว นี่เช้าๆ เราก็มาดูตัวจงโคร่งนะครับ นี่คือตัวจงโคร่งตัวใหญ่นะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ก็จะเป็นคางคกนะครับ อันนี้นี่คือคางคกนะครับ ตัวก็แตกต่างกันมาก คางคกจะมีปลายจมูกแหลมๆ นะครับ แต่จงโคร่งนี้จะปลายจมูกจะไม่แหลมนะครับ ไม่ นูนๆ นะครับ ออกจะเป็นวงรีๆ หน่อยนะครับ แต่ตัวใหญ่ขนาดแตกต่างกันเลยนะครับ ตัวจงโคร่งตัวประมาณเกือบๆ เท่าฝ่ามือนะครับ ตัวไอ้คางคกนะ คางคกตัวนี้ตัวเท่าอะไรอะ ประมาณไม่ถึง 10 เซนมั้งครับ ตัวนี้ครับ ตัวเล็กมากนะครับ โอ้ นู่นตัวใหญ่อยู่นู่นนั่น เกือบๆ จะเท่ากับรองเท้าจังเกิลเลยครับเนี่ย ดูเปรียบเทียบจากรองเท้าจังเกิลเบอร์ 8 ครึ่งนะครับ เบอร์ 8 ครึ่ง โอเคครับ เราก็เช้าๆ ก็มาได้เห็น ได้รู้จักกับคางคกหรือว่าคางคก ก็คางคก คางคกนี่ครับ ทั้งสองตัวก็คือคางคก แต่ว่าชื่อคนละแบบกันนะครับ ชื่อจงโคร่งกับคางคกธรรมดานะครับ โอเค ส่วนคางคกนะครับ ภาษาถิ่นนะครับ ภาษาถิ่น ผมจะรวมเพราะว่าผมไม่รู้จักจงโคร่งในภาษาถิ่นนะครับ ก็คือจะรู้จักในนามว่าคางคกนะครับ คางคกภาษาถิ่นนะครับ จะเรียกว่า กาเตาะปูรู ฟังอีกครั้งนะครับ กาเตาะปูรู ดูปากลุงพาหลงนะครับ กาเตาะปูรู นะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> กาเตาะปูรู ก็คือคางคกนั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เรามาได้รู้จักคางคกเป็นที่เรียบร้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดใจให้ลุงพาหลงด้วยครับ แต่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ